สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสุขที่ใจ Happy Life Channel นะคะ วันนี้นะคะปุ๋ยจะพาทุกท่านไปขุดปูนานะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฝนตกนะคะ แล้วทีเนี้ยรูปูนาเขาขุดรูนะคะ ก็เลยคิดว่าจะไปขุดค่ะ ก่อนที่พี่สาวเขาจะไถนานะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไถนาค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักนึงเขาจะให้รถมาไถนาเพื่อเตรียมดินไว้หว่านข้าวนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ มีนี่ค่ะ ถังสำหรับใส่ปูนะคะ แล้วก็เสียมค่ะ ตอนนี้นะคะปุ๋ยก็มาเจอรูปูแล้วนะคะ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นรูปูนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนคือปุ๋ยเคยมาหาแล้วนะคะ แต่ว่าปุ๋ยหาไม่เจอนะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะ ฝนตกลงพอฝนตกลงมานะคะ น้ำเขาก็จะเริ่มมีนะคะ ในรอบแรกที่ฝนตกหนักๆนะคะ ปูเขาก็จะเลยจะขุดรูนะคะ เราก็เลยมองเห็นรูของเขานะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็หลายรูอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะลองขุดดูไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้กี่ตัวนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มขุดกันเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะ คือแบบว่าอยู่ไม่ลึกนะ เนี่ย แค่นี้เอง นี่นะปูนานะคะ ตัวไม่ใหญ่นะคะ ตัวเล็กๆเอง นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าท้องแบนๆเรียบๆแบบนี้คือตัวเมียนะคะ ถ้าตัวผู้เขาจะมีแบบ ขีดอยู่ตรงกลางอะนะคะ เนี่ยค่ะ ปูนานะคะ นี่อีกตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเมียค่ะ เนี่ยค่ะกำลังแบบ ไข่เต็มท้องเลยนะคะ เนี่ย สงสัยจะไม่ได้กินแล้ว หรือว่าเราจะปล่อยให้เขาออกไข่ตามธรรมชาติไปค่ะ ไม่ต้อง ขุดเขาแล้วอะ่ะ ตอนนี้ปุ้ยก็มาเจอรูปูอีกแล้วนะคะ อันนี้น่าจะอยู่ลึกอยู่ นี่ค่ะ เนี่ย ค่ะตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ นี่ ปูนาจะเป็นสัตว์น้ำจืดนะคะ ทุกคนเป็นศัตรูของข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าเขาจะแบบ สูญพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่ใส่สารเคมีไม่ใส่แบบยาฆ่าแมลงนะคะ คือไม่ใส่ยาฆ่าปูนาเนี่ย คือเขาจะแบบก็ยังคงอยู่อะค่ะ ไม่มีทางที่จะสูญพันธุ์ไปนะคะ ที่สูญพันธุ์เพราะว่าเดี๋ยวนี้ชาวนาจะใส่ยา เพื่อกำจัดปูนาเนี่ยนะคะ ทำให้เขาเนี่ย ค่อยๆสูญพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ลำพังที่แบบเรากินเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ จากเขาจะเป็นศัตรูของข้าวแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ยังเป็นศัตรูของชาวนาด้วยนะคะ เป็นศัตรูยังไงก็คือว่าเขาอะค่ะจะไปขุดรูอยู่ตามคันนานะคะทำให้เก็บน้ำไม่อยู่นะคะ เวลาที่แบบช่วงที่เขาทำนากันนะคะ ช่วงที่มีน้ำขังเนี่ย ปูจะไปขุดรูอยู่ตามคันนาทำให้คันนาเนี่ยขาดนะคะ เก็บน้ำไม่อยู่ได้นะคะ นี่นะคะก็เป็นปูที่ปุ๋ยขุดมาเมื่อกี้เลยนะคะ ใช้เวลาขุดประมาณ 20 นาทีนะคะ ได้เท่านี้เลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นตัวเมียค่ะ เห็นไหมคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ตัวผู้กับตัวเมียนะคะ อันนี้ตัวผู้ค่ะ อันนี้ตัวผู้นะคะ อันนี้เป็นตัวเมีย ปุ๋ยคิดว่าปุ๋ยจะพอแค่นี้แล้วแหละนะคะ เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านละ หลังจากที่เมื่อวานปุ๋ยขุดปูนาไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ปุ๋ยจะทำแกงอ่อมนะคะ แม่ก็เลยบอกว่าให้มาเอากบนะคะ สัก2ตัวค่ะ เดี๋ยวไปอ่อมใส่ปูนานะคะ ก็จะเป็นกบที่เลี้ยงนะคะ เลี้ยงไว้นะคะ ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงบ่อตรงนี้นะคะ ตอนนี้คือแบบว่ากบหายหมดเลยค่ะ ทุกคนค่ะ หาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเราจะจับ ตอนนี้คือแบบมันเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ไม่ได้เอามาเลี้ยงเพิ่มนะคะ ได้แล้วค่ะ พอแล้วค่ะ เอาแค่2ตัวก็พอ นะคะ เดี๋ยวจะให้แม่ช่วยนะคะ เพราะว่าขั้นตอนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เดี๋ยวมารอติดตามกันค่ะว่าจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการทำนะคะ
ตัวนะ
อันนี้นะคะ ยายก็ล้างปูแล้วก็เอามาแกะนะคะ
หากินบ่แซ่บเฮาบ่เคยอยากหยัง
ยายบอกว่าจะให้ปุ๋ยแกงนะคะ เดี๋ยวยายจะทำกบกับปูให้นะคะ นะคะ ลอกหนังออกนะคะ ทุกคน ถ้ามีเยอะๆหน่อยนะคะ ทำแบบกบแดดเดียวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มาทอดกรอบๆน่าจะอร่อยมากเลย ส่วนนี้ก็เป็นปูนะคะ ที่แกะกระดองออกแล้วนะคะ ฝักมุนๆนะคะ เนื้อกบนะคะ สับให้ละเอียดเลยนะคะ
พอ
แล้วก็สิเก็บผักสไลด์นะคะ ไปใส่ ในอ่อมกบนะคะ ก็คือยอดมะระขี้นกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บยอดมะขามนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นใบมะขามแล้วก็ใบมะระขี้นกนะคะ ตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างค่ะ อันนี้คือเนื้อปูนะคะ ก็คือเอาปูที่แกะนั่นแหละค่ะ มาตำนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกบนะคะ เนี่ยค่ะ กบที่สับแล้วนะคะ เสร็จแล้วมาผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็กรองเอาเศษออกนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่น้ำนิดเดียวพอค่ะ นี่ก็เป็นเนื้อกบที่สับไปแล้วนะคะ ก็คือใส่ลงไปในนี้ได้เลยนะคะ ยายใส่มะเขือลงไปด้วยนะคะ ใส่ใบมะขามนะคะ เดี๋ยวจะตำนะคะ
อะไรนะคะก่อน
ใบมะขามอ่อนนะคะ แล้วก็กระเทียม2กลีบนะคะ ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ แล้วก็พริกนะคะ วันนี้จะใช้เป็นพริกแห้งนะคะ ก็อยากจะให้มันเผ็ดหน่อยนะคะ ก็จะใส่ไป6เม็ดนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะมี ใบตะไคร้นะคะ แล้วก็ยอดมะระขี้นกนะคะ ถ้าใส่เยอะจะขมมากนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งเตานะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
เข้าใจ
ก็จะใส่หอมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีผักชีลาวนะคะ ใบแมงลักแล้วก็หัวหอมนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ปูเขาจะไม่ค่อยมันนะคะ เพราะว่าเขาจะใกล้จะวางไข่แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวก็จะปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ พอปะใหญ่ ใส่อีกนิดนึง
นี่มั่วพวกเรา
ใส่ข้าวคั่วด้วยนะคะ จะได้หอมๆนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะว่าพอดีหรือยังนะคะ ปิดฝาค่ะ แซ่บแล้ว อร่อยแล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ นี่นะคะทุกคน หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สุกแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็รอเสิร์ฟเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว ตาก็จะเอาวัวเข้าคอกแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ตาเอาไอ้ทองเข้าคอกไปแล้ว อาทิตย์ตอนเย็นๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ วันนี้ปุ๋ยก็จะขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งหน้าปุ๋ยจะพาไปหาอะไรมาทำเป็นอาหารอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย